อย่างนี้แสดงว่ารู้จักฟอร์เจิ้ลใช่ไหมฟอร์เจิ้ลเออน่าใช่นะ
อ๋อไลฟ์อยู่
เออ
หัวละ ไอ้เราอ่ะโหว้าวคนไลฟ์เหรอ
ใครอย่างนี้เลย ใช่แล้ว
อ๋อ
สวัสดีค่ะ คุณฮอจูนมาแล้ว เฮ้ยวันนี้สวยนะเนี่ย ชอบฟินนิดนึง
แสบแสบปลาอุ้ย
อ๋อ
สำเนียงน่าเกลียดมาก
ยังไงบ้าง มีแต่คนคิดถึงเทนะเนี่ย
เดี๋ยว
ขอไปเป็นยาหยีที่งานจับมือ ฮะไปขอเป็นยาหยีได้ที่งานจับมือใช่ไหมใช่แล้วมาขอเป็นยาหยีจะขอเป็นที่รักหรือขอเป็นอะไรก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ ทุกคนเรือแล่นแล้ว มีคนห่วงอะไรอะไรอะไรบ้าบอ ขอเป็นแฟนฟอร์จูนได้ไหมไม่จ้ะฉันไม่ให้หรอกนะ ดื้อ สาวเพ
ผมต้องรีบไป <laughs> ผมต้องรีบไปแล้วทุกคน emergency